ครับสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆคนที่รักนักตกปลาทั้งหลายวันนี้ ก็เป็นวันหยุดนะครับผม มาตกปลาเช่นเคยครับเมื่อคืนนี้ ฝนตกค่อนข้างแรงก็เลย จะมาลองตกปลากดกันดู นะครับผม ลองมาตกปลากดกันดู ว่าจะเป็นยังไง น้ำกำลังไหลแรงครับตอนนี้น้ำกำลังเปลี่ยนสี หมายเราก็เป็นคลองระพีพัฒน์นะครับผม ใต้สะพานใน รถไฟเห็นน้ำไหลแรงก็เลยมาลองดู ว่าจะมีตัวกันไหม นะครับผมวันนี้ก็มากับนายโยครับ บรรยากาศค่อนข้างครึ้มนะครับผมมีฝนปล่อยๆน่าจะครึ้มทั้งวันอ่ะวันนี้นะลองลองดูน่าจะมีปลากดอยู่คลองระพีพัฒน์ของเรา นะครับผม คอยดูครับติดตามชมตามเชียร์ว่าจะมีแต้มไหม ก็หลังจากที่ห่างหายกันมานานพอสมควร ห่างหายไปเป็นเดือนเลยครับผม ส่วนมากก็ไปตก ตกแต่ไม่ได้ตัวไม่ได้แต้มก็เลยไม่ได้ลงคลิป ให้เพื่อนๆดูนะครับผม วันนี้ก็น่าจะ มีคลิปให้ดูนะครับผม คอยชมคอยเชียร์ครับผม ลุยๆครับ นี่ครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศน้ำค่อนข้างแรงนะ น่าจะเข้าสู่เทศกาลตกปลากดปลา สวายกันแล้วครับผม เสียงคือๆนี่เป็นเสียงน้ำนะครับผมอยู่ใต้สะพาน นี่ครับน้ำกำลังหลาก ใต้สะพานรถไฟ คลองระพีพัฒน์แถวท่าเรือนะครับผม ตามชมเชียร์ดูแต้มครับผม ลุยๆครับ ผมตกปลากดนะครับผมแต่นายโยตกหน้าดิน ลองดูซิว่าหน้าดินปลาจะกินไหม แต่เขาบอกเลยว่าปลากำลังขึ้นดีมากเลย นายโยกำลังตกครับผม ปลาขึ้นดีมากครับไม่รู้ว่าจะกินเหยื่อเปล่าเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมาก น้ำเปลี่ยนสีทันทันทีเลยครับ หลังจากเมื่อคืน ชมเชียร์ครับดูแต้มครับ ลุยๆครับแต้มครับปรากฏตัวแล้วครับ เป็นปลาไหมเป็นปลาไหมครับนายโยเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอา ปลาไปไหนอะ หลุดเหรอ ฮะ หลุดโอ้โห มัวแต่เล่นอยู่นั่นแหละโอ้โหคันโก่งขนาดนั้นน่ะ โอ้หลุดครับนายโยแต้มนี้ โอ้ เอาแล้วครับนายโยครับนายโย เป็นปลาไหมครับไปดูกัน ไปดูกันครับไปดูกัน ตัวอะไรตัวอะไร อะไรวะ เบาเบาเบา เกี่ยวแล้วอะเบาอย่าไปดึงแรง อย่า อย่าดึงแรงปล่อยปล่อยไปก่อน ไม่ใช่ปลานะครับผม น่าจะหลุดแล้ว
โอเคครับหน้ากล้องได้แต้มสองครับ
ถ่ายยัง
ปลากดครับ ปลากด ปลากดปลากดโอ้โหแต้มสอง
แจมแจมแจม
เต็มเลย
สองแต้มครับ กับเวลาครึ่งวัน ปรากฏสองแต้มของระพีพัฒน์ครับผม รอชมรอเชียร์คลิปหน้านะครับผม ลาแล้วครับผม สวัสดีครับ